และใช่ นี่คือ story ของผม อี้หลง หรือคนส่วนใหญ่ก็เรียกว่าหลงอะนะ พวกคุณอยากรู้หรือเปล่าล่ะ ว่ากว่าจะมาเป็นผมทุกวันนี้ผมผ่านอะไรมาบ้าง เอาเป็นว่า เรื่องพวกนั้นเอาไว้ค่อยบอกทีหลังแล้วกัน อะไรอ่ะโอ๊ยทำไมผีเสื้อเต็มไปหมดเลยอ่ะ ไม่เคยเห็นเลยฮะ เจ้าตัวนั้นมันทำไมแปลกไปจากเพื่อนแล้วเนี่ย สงสัยต้องรีบไปตามไปดูหน่อยแล้ว โอ้ย <coughs> โอ้ย แย่จัง ชุดเปียกหมดเลย หัวสิงโตก็เปียกด้วยยังไม่ได้ไปเก็บเลย แย่ชะมัด เฮ้ย กลับไปต้องโดนพ่อดุแน่ๆเลยอ่ะ อะ รู้สึกว่างานใกล้จบแล้วฮะ แย่ละ ต้องรีบไปอาบน้ำล้างตัว ไม่งั้นถ้าพ่อเจอในสภาพนี้แล้วก็ แย่แน่ๆเลยอ่ะ เฮ้ย แม่งเอ้ย เฮ้ย แย่ชะมัด มันเปียกแบบนี้แล้วจะไปซ่อนยังไงล่ะเนี่ยหมวกสิงโตเนี่ย อุตส่าห์แอบออกมาแสดงเชิดสิงโตแล้วแท้ๆ เฮ้ย ถ้าพ่อเห็นเข้าแล้วก็ มีหวังถูกทารุณฆาตแน่ เฮ้ยชีวิตเนาะชีวิต รู้สึกแย่ชะมัดเลย ทำไมถึงต้องเป็นเราตลอดเลยนะ ตั้งแต่เกิดมา ฝึกอะไรก็ไม่เคยจะได้อย่างเขา เฮ้ย คิดมากไปก็ไม่ดี รีบไปน่าจะดีกว่าฮะ เฮ้ย วุ่นวายชะมัด ชีวิตฉันเนี่ยยุ่งเหยิงไปหมดแล้ว เฮ้ย อาบน้ำชื่นใจ รีบๆกลับไปนอนดีกว่า เฮ้ย การแสดงวันนี้ผลตอบรับก็ดีใช่ย่อย เอาเป็นว่าพรุ่งนี้น่าจะไปแสดงอีกรอบนึงแล้วกันนะ แวะแปรงฟันหน่อยน่าจะดีกว่า ฮึบอึบอายแค่นี้ฟันก็สาดใสกิ้งขาววิบวับวับวับแวมแวมแล้ว เฮ้ยรีบไปนอนดีกว่าฮะ พรุ่งนี้วางแผนไว้แล้วว่าจะต้องไปแสดงให้ได้ เออ <coughs> ไอ้เสียงอะไรหนวกหูชะมัดเลย นอนแทบไม่ได้เลยอ่ะ เอ้ยข่มตานอนน่าจะดีกว่า โอ้ย เมื่อคืนได้ยินอะไรก็ไม่รู้ฝันหรือเปล่าเนี่ย เสียงวิบวับวิบวับวิบวับอยู่นั่นแหละ งานเชิดสิงโตจบไปแล้วไม่ใช่หรือไงฮะ โอ้ยรีบล้างหน้าดีกว่า ต้องรีบเตรียมตัวไปแสดงเชิดสิงโตในวันนี้แล้ว โอ้ย เสียงเหมือนเมื่อคืนเลย เสียงเมื่อคืนฮะ อะไรอ่ะ ผีเสื้อพวกนี้มัน ตัวเดียวกับที่อยู่ตรงแม่น้ำเมื่อคืนเลยไม่ใช่หรือไงกัน อะนั่นมันจดหมายอะไรนะ ใครเป็นคนเอาจดหมายพวกนี้มาไว้กันนะ จดหมายมัน เพื่อเป็นวิธีนั่งหน่อยแล้วกัน ฮะ นี่มัน อย่าบอกนะว่า อ่านไม่ออกอะ มันเขียนว่าอะไรเนี่ย โถเอ้ยฉันไม่เคยเรียนหนังสือด้วยซ้ำเอ้ยอ่านไม่ออกเว้ย